อืม
ไอ้คิงไอ้ก้มคุย
ป้าเอาไก่กี่อัน
เหลือกี่อันอะเหลือกี่อันพี่ก็เอาเท่านั้นอะ
ป้าชอบกินไม่หมดหนูเบื่อว่ะ
มอสพี่ยังไม่ได้กินข้าวเลย
แบ่งทุกครั้งเหลือทุกครั้ง ข้าวข้างล่างก็กินไม่หมด ที่หลังไม่ทำอะไรอะ
กินได้อยู่ปะพี่ยังอยากลงมากินอยู่เลย
ไม่ต้องพูดหรอก
บอมบาดิโนบอมบาดิโน ว้ายเฮมาเป็นควยอะไรวะ เราจะแก้ได้โอเค ใครมานั่งขำอะไรวะ <sighs> ตายดิ ตายเลย ตายเลยเอิกเอ้ย เอิกเอ้ย
12 thread แต่ที่เห็นจริงๆ ที่มันใช้ได้จริงๆ คือ 1 core 1 thread นะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะมาดูกันก่อนนะครับว่าของเราตอนนี้ core กับ thread เท่าไหร่
เอิกเอ
ตอนนี้นะครับดูจากตรง้นี้เลยที่ผมวงไว้ให้นะครับจะเป็น1 thread 1 core นะครับ
ย กลมเอ้ ย
ซึ่งพักออก โอเค ให้เรากดไปที่ boot
บูทหน้ามึงอะ
1ครับ
สอนมั่ว <laughs> จะช้า ดีนะไอ้มาร์กก็นอนไปแล้วนะไม่งั้นมาคอมโบกูอีก <sighs> ตีสามแม่งไม่นอนมันนั่งพิมพ์คุยอะไรก็ไม่รู้เด็กสมัยนี้แม่งบานเปล่าวะ <laughs> กลัวนะ โอ้ยกูต้องพิมพ์ยังไง Google Home Home เขียนยังไงเนี่ย เป็นเรื่องไรสัตว์บอมบาดีโลคอกคาดีโล
เมื่อไหร่เนี่ย
แป๊บนึง
ฮะ
แก้อยู่ Google Chrome ทำงาน 3,000 เมก ภาษาไทยอ่ะ เอิกเอ้ย
ก็คือถ้าสมมติว่าเรามี CPU อยู่ครับ CPU นะ และ CPU ของเรา
กูลง Windows ใหม่แล้วมันเป็นเรื่องเลยวะเฮีย
มันรันเป็น 100% ครับ เพราะว่าถ้าสมมติว่า CPU ของเรารันเป็น 100% ครับ แน่นอนว่า CPU ของเราป่วยแน่นอนครับ เพราะว่ามันทำงานหนักนั่นเองครับ แล้วก็อายุการใช้งานของมันมันก็จะสั้นด้วยนั่นเองครับ และสำหรับคนที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์
ต้องพาไปหาหมอมานั่นเลย อย่ากระทืบแม่งให้ด้วย เฮีย อะไรวะเนี่ยกู search CPU ใน YouTube มาขึ้นอะไรเนี่ยฮอนทำรอบฮอน stream มันมาขึ้นได้ยังไงเนี่ยโอ้มันเกี่ยวอะไรวะเนี่ยไอสิ่งที่กูต้องการจะหามันมาเกี่ยวอะไรวะนะไปไปไกลตีนไป ไหนรายงานกดลบได้ไหมวะแบบไม่ต้องขึ้นมาอีกอ่ะ เฮ้ย57 นาทีที่ผ่านมามันจะขึ้นทำคุยอะไรวะ ช่างที่ดีที่สุดในยุคนี้ โอ้ยเหี้ย YouTube มันไม่มีสอนเลยเว้ย แล้วกูจะแก้ยังไงเนี่ยมันทำงาน 100% ใน CPU กูเนี่ย คนละหมัดเลยเหรอโอ้น้องรัก นี่คลิปคนไทยปะเนี่ย
แค่มีแบบประกันโรคร้ายโซชิลจากกรุงไทยแอคซ่าประกันชีวิต
มันจะใส่โฆษณาทำเหี้ยอะไรวะ
ก็ทำตามฝันได้อย่างที่ใจคิด
Hello everyone, hope you're doing good. Here, or even balanced. To restart here, you will or start the computer and let me know how exactly.
ช่วยได้เยอะเลยว่าคลิปนี้เหี้ยฟังไม่ออกเลย
กระดาษยุ่มมาดิ
โอ้ย40กับ30เกมฮอนเหรอ เห็นไหมเกมฮอนกูทำงานแค่10%เอง Very high Very high แปลว่าอะไรวะ Moderate Very low Good quality Bad quality กูปรับโลแม่งเลยควายเหี้ย38% ใครมานั่งพิมพ์คุยอะไรวะขออนุญาตมองโบ คนเขากำลังมีปัญหานั่งกวนส้นตีน แรงขึ้นง่ายๆ เหลือเชื่อว่าที่ YouTube แม่งไม่มีอะไรช่วยกูได้สักอย่าง จะมีทำไมวะ YouTube บนโลกเนี่ย ออกกูทีเถอะ วิธีแก้ ไม่มีใครห้ามหรอกอ่ะ ก้มก็ ปัญหามาจากโปรแกรมที่กินทรัพยากรหนักเกินไป เลือก Tag Manager หน้า Processor Google Address ไม่ใช่ละ ก็ใครเขามานั่งดูกู 4-5 คนบ้าบอ ไม่นอนกันวะ นั่งดูคุยอะไรกันอะไปนอนไป มันดึกแล้ว โอ้ยไม่มีอะไรช่วยกูได้เลยเว้ย วิธีแก้ไขการใช้งาน Windows CPU ทำงาน 100% น่าจะเกิดจากการล้างเครื่องเฮ้ย อันนี้ใช่วะพันทิป ใช่เลย Windows
ความไวนะมาล้อมวงจ้ะก็มีคนหนึ่งยืนผมเล่นก่อนแล้วต้องสลับวันปลาได้ปะ จังหวะผมเดินนี่ก็ร้องเพลงได้ไหม
มันทำงานอะไรอ่ะ OBS Google Chrome Hero of New Earth แล้วอันอื่นอ่ะ แม่การ์ดจอกูไม่ทำงานเลย ใช้แต่ CPU กูไม่ทำแล้วไอ้เหี้ยพอ เสียเวลามามากพอแล้ว แม่เวลาไปทำอย่างอื่นดีกว่า พอกันทีพอกันทีพอกันที เหี้ยแก้ก็แก้ไม่ได้กูต้องมานั่ง อ่านเวอะไรอีกก็ไม่รู้มานั่งพิมพ์อะไรก็ไม่รู้ เหี้ยแก้ก็แก้ไม่ได้ ทนเรื่องนี้ก็มากพอแล้วก็ต้องมาทนกับคนอย่างแม่ง มานั่งพิมพ์แมคโครเหี้ย ชีวิตแม่งยาก กับคนอย่างแม่ง นอนดีกว่า ไอ้คิงไอ้ก้มไอ้คิงไอ้ก้มไอ้คิงไอ้ก้มโง่โง่โง่